สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ ชื่อกะทิค่ะ ชื่อกะทิค่ะ วิ่งไปทั่วเลยนะคะ ออกมาออกมาเลยเร็วออกมาออกมาไม่ต้องไปกวนแปลงผักกำลังปลูกใหม่ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ